เมืองนครปฐม เมืองประวัติศาสตร์ทวารวดีที่ยิ่งใหญ่ เพียบพร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งในเรื่องอาหาร เรามีอาหารที่เลิศรสหลากหลาย และมีชื่อเสียง การปรุงแต่งที่รังสรรค์ พิถีพิถัน คัดสรรวัตถุดิบที่สด ใหม่ สะอาด ทำให้ชาวนครปฐมเราพร้อมเป็นผู้นำผลิตอาหารให้กับชาวไทยและชาวโลก เพื่อสืบสานมรดกที่ล้ำค่าของอาหารไทย ด้วยฝีมือคนไทยให้ไปไกลทั่วโลก หอการค้าจังหวัดนครปฐมเราอยากจัดงานระดับมาตรฐานสากล เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวนครปฐมด้วยการนำเสนอแนวความคิด นครปฐมเมืองอาหารปลอดภัย ศูนย์กลางนำครัวไทยสู่ครัวโลก เตรียมตัวเจอกันที่งาน นครปฐมเมืองอาหารปลอดภัย ศูนย์กลางนำครัวไทยสู่ครัวโลก ระหว่างวันที่ 7-15 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์